สวัสดีครับผมต้อมนะครับ มาแนะนำตอดไก่ตอดเก้งครับ ตอดไก่มี2แบบนะครับ แบบ1รู กับแบบ2รูนะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้ อันนี้เสียง2รูนะครับ เสียง1รูนะครับ อันละ70 บาทนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ 0923294508 ส่วนนี้ตอดเก้งครับ ตอดเก้งอันละ100ครับ ตอดเก้งนี่ต้องเป่าแรงนิดนึงนะครับ เป่าแรงกว่าตอดไก่ ตอดไก่ใช้ลมเบาๆ ตอดเก้งต้องใช้ ลมกระแทกนิดนึง เพราะว่ามันเป็นลิ้นแบบนี้ครับ เป็นลิ้นแบบนี้ เป่าด้านที่มีลิ้นนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ 0923294508 ตอดเก้งอันละ100 ตอดไก่มี2แบบ อันละ70 บาท ค่าส่ง EMS ต่อครั้งนะครับ 50 บาท หรือติดต่อทาง Facebook นะครับ ต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับ สวัสดีครับ นี่คือเมมน้องชมพู่นะครับ ออนิวน้องชมพู่เสียงนกกระทาตัวเมียนะครับ ลักษณะเป็นเมมแบบนี้ไปนะครับ ที่ท่านจะได้รับไป เวลาท่านได้รับแล้วลบเรียบร้อยปุ๊บก็เอาไปใส่ ช่อง TF ของโทรศัพท์ของลำโพงนะครับ ห้ามมาใส่โทรศัพท์นะครับ ถ้าใส่โทรศัพท์ไฟล์มันจะเสียทันทีเลย ถ้าใส่นะครับ ลักษณะการเล่นปุ๊บ เข้าไปปุ๊บ เวลามาเล่น 3 วิแรกนะครับ มันจะขึ้นแขวกๆ แล้วก็เสียงก็จะเงียบไป 30 วินาที ช่วงนี้ก็วิ่งแอบครับ การเล่นของเมมที่ผมตัดต่อมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีรอจนถึง 30 วินะครับ เดี๋ยวมันจะเล่นไป ของมันเองด้วยนะ ท่านที่สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 0923294508 หรือติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ ลักษณะการเล่นก็จะเล่นแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆ จนครบ 90 นาทีนะครับ ถ้า 90 นาทีปุ๊บ มันก็จะวนกลับมา 3 วิแรกใหม่ ส่วน ในเสียงนะครับ ประมาณ 10 นาทีจะมีเสียงตัวผู้ป๊อกนะครับ เสียงตัวผู้ป๊อกประมาณ ประมาณ10 นาทีนะครับ มันจะขึ้นมาป๊อกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือจากที่แขวกนะครับ แขวกแล้วก็จะมีเสียงนี่ครับเสียงตัวผู้ป๊อกประมาณนี้ครับ ตัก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 นะ แล้วก็เสียงตัวผู้ป๊อกอีกที ประมาณนี้นะครับ มันจะสลับกันแต่ไม่มีเสียงตัวผู้ขันนะครับ จะมีแค่เสียงตัวผู้ป๊อกเฉยๆนะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับ 400 บาทรวมส่งนะครับ ใส่เมมแบบนี้ส่งไปให้ ใส่เมมแบบนี้นะครับส่งไปให้ ติดต่อผมได้นะครับ 0923294508 โทรก็ได้ครับไลน์ก็ได้ครับเบอร์นี้ไม่งั้นก็ติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ ต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งครับ ย้ำนะครับ ถ้าเอาไปอย่าเอาใส่โทรศัพท์นะครับ ไฟล์มันจะเสียทันทีเลย